ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mind Minute กับการวิเคราะห์ดวงดาวรายเดือนสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ กับสี่เรื่องเด่นประจำเดือนนี้นะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการงาน คุณจะมองหาโอกาสใหญ่ๆในการสร้างความเจริญให้กับตัวเอง เหมือนมีบุญหนุนนำพาให้คุณมีสติโฟกัสอะไรก็จะหาวิธีได้ตามปรารถนา ได้ใช้ความรู้ที่สะสมมา รวมถึงมีผู้ใหญ่หรือคนที่คุณให้ความนับถือในการช่วยเหลือและให้คำแนะนำอีกด้วย หรือคุณจะเป็นคนที่มีผู้คนที่นับถือมากยิ่งขึ้น มองเห็นความสามารถของคุณมากขึ้น หากทำงานเกี่ยวกับการให้ความรู้พัฒนาคน ถือว่าทำได้ดีเลยค่ะ และสำหรับคนที่ต้องการที่จะเจรจาต่อรองกับต่างประเทศ หรือจะเป็นการประมูลบ้านหลุดจำนองธุรกิจของเก่าของมือสองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เรื่องเด่นเรื่องที่สองก็คือเรื่องของความรักในช่วงของครึ่งเดือนหลังเนี่ยถือว่าดีมากๆเลย มีความสุขใจเกื้อหนุนกันเป็นอย่างดี และมีโอกาสได้ของปุบปับและเป็นของที่อยากได้ซะด้วย และสิ่งหนึ่งที่อยากให้ระวังนะคะ ก็คือในช่วงของครึ่งเดือนแรก ที่ตกลงอะไรกันเอาไว้แล้วทำไม่ได้จนทำให้เกิดปัญหาทะเลาะกัน บางทีที่เรามีปัญหากันนะคะ เราก็จะต้องกลับมาลองนึกดูว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะความคาดหวังของเราลึกๆหรือเปล่า บางทีปัญหาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรนะคะ แต่เรามีการแสดงออกไปเพียงเพราะว่าเรามีความคาดหวังที่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขอให้ลองคิดทบทวนว่าสิ่งนั้นเป็นเพราะอะไร และเมื่อผ่านไปครึ่งเดือนหลังก็จะเป็นจังหวะที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นค่ะ เรื่องเด่นเรื่องที่สามก็คือเป็นเรื่องของหุ้นส่วนธุรกิจ หากคุณต้องการที่จะทำธุรกิจร่วมกับใคร ก็ดูจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้หยิบจับ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงครึ่งเดือนแรกที่มีโอกาสคุยกันแล้วไม่ลงตัวกัน ขอให้มองที่เป้าหมายเป็นหลักค่ะ แล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังจะค่อยๆดีขึ้น จะมองเห็นช่องทางมากยิ่งขึ้น และมีโอกาสได้จับงานใหญ่ หรือได้ทำในสิ่งที่คาดหวังกันไว้ และหลายๆอย่างก็จะเริ่มลงตัวมากยิ่งขึ้น และส่งผลดีต่อการเงินด้วยค่ะมาถึงเรื่องที่สี่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการเงินนะคะ จากช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าจะติดขัดไปซะหมด แต่พอวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ทุกอย่างก็เริ่มค่อยๆดีขึ้นค่ะ สิ่งที่หวังไว้ก็จะเป็นดังหวังรวมถึงโอกาสในการจับเงินก้อนที่มากกว่าปกติด้วย และนี่ก็คือสรุปภาพรวมของราศีกรกฎค่ะ ในการวิเคราะห์ดวงดาวนี้เป็นเพียงภาพรวมของดาวโคจรที่ไม่ได้อิงพื้นดวงเฉพาะบุคคล หากต้องการสอบถามดวงประจำปีพร้อมกับการตั้งเป้าหมายในแบบของคุณ สามารถแอดไลน์ แอท ไซน์ มาย มินิท ตอนนี้ได้เลยนะคะ